สื่อเวียดนามชี้ไทยโอกาสชนะกัมพูชาแน่นอน สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง N Comment นะครับ วันนี้ก็จะมาดูความคิดเห็นของชาวเวียดนาม กับสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างชายแดนไทยกับกัมพูชานะครับ โดยทางสื่อของเวียดนามเนี่ยก็ได้มีการวิเคราะห์ว่าถ้าเกิดสงครามขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยโอกาสที่ไทยจะมีชัยชนะเหนือกว่ากัมพูชานั้นมีอยู่สูงมากนะครับ เพราะว่าทั้งกำลังทางบกทางอากาศแล้วก็ทางเรือเนี่ยถือว่ามีความเหนือกว่ากัมพูชาอยู่เหมือนกัน แต่ว่าทางกัมพูชาก็ใช่ว่าจะไม่มีเขี้ยวเล็บเลยนะครับ ทางกัมพูชาก็มีขีปนาวุธอะไรต่างๆของเขาอยู่ นอกจากนี้ทางสื่อเวียดนามยังได้วิเคราะห์อีกนะครับว่าสงครามครั้งนี้ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นสงครามตัวแทนด้วยก็ได้ ซึ่งทางจีนอาจจะมีการสนับสนุนกัมพูชา หรือสหรัฐอเมริกาจะมาสนับสนุนไทย ซึ่งอาจจะทำให้เกิดสงครามตัวแทนขึ้นในภูมิภาคนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าชาวเวียดนามจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ต่อเหตุการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาในครั้งนี้ ความคิดเห็นแรกกล่าวว่าอยู่ๆฉันก็รักประเทศไทยอีกครั้ง แต่ฉันหวังว่าจะไม่มีสงครามเกิดขึ้นที่ไหนอีก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าระเบิดของเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของไทย เตรียมส่งระเบิดตรงถึงเตียงฮุนเซน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า รักเมืองไทย รักนายกไทย สวยจังเลย ความเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันหวังว่าไทยจะสู้เต็มที่กับกัมพูชา ฉันสนับสนุนประเทศไทย ความเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันอยากให้ไทยสั่งสอนกัมพูชาให้ลดภาพลวงตาของอำนาจลง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ลุงฮุน ถ้าเล่นแบบนั้นจะค่อยๆเสียเพื่อนไป จงจำไว้ว่าญาติห่างๆก็ไม่ดีเท่าเพื่อนบ้านใกล้ๆ ความเห็นต่อมากล่าวว่า พวกนักล่าอาณานิคมชาวฝรั่งเศสและอังกฤษแบ่งแยกดินแดนอาณานิคมออกจากกัน และทิ้งเมล็ดพันธุ์แห่งความสับสนวุ่นวายไว้เป็นเวลาหลายร้อยปี ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า จีนยืนหยัดเคียงข้างกัมพูชาเพื่อให้ไทยและกัมพูชาสู้รบกัน จีนรอให้กัมพูชาเสียอำนาจก่อน แล้วจึงเข้ามาไกล่เกลี่ยในเงื่อนไขที่ว่ากัมพูชาต้องยอมยกเขตเศรษฐกิจพิเศษบางส่วนให้จีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งยอมให้จีนสร้างฐานทัพ ความเห็นต่อมากล่าวว่าสนับสนุนประเทศไทย ความเห็นต่อมาก็ยังกล่าวอีกว่าสนับสนุนประเทศไทยเสมอ ความเห็นต่อมาบอกว่าประเทศไทยควรสอนบทเรียนให้กับสองพ่อลูกตระกูลฮุน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าเวียดนามลาวและไทยควรจะปลดปล่อยกัมพูชา แบ่งกัมพูชาออกเป็นทั้งสามส่วนเพื่อหลีกเลี่ยงความไม่สงบที่อาจจะเกิดขึ้นในภูมิภาค ความเห็นต่อมากล่าวว่าบางทีฮุนเซนอาจวิ่งไปยังเวียดนามเพื่อขอความช่วยเหลืออีกครั้ง ความเห็นต่อมากล่าวว่าเวียดนามขอแบ่งครึ่งหนึ่งส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นของไทย ความเห็นต่อมาบอกว่ามั่นใจได้ว่าเวียดนามจะไม่ช่วยเหลือคนเนรคุณอีกต่อไป ความเห็นต่อมาบอกว่าคนอกตัญญูและไม่ซื่อสัตย์ไม่ควรมีอยู่เลย ฉันคิดว่าถ้าสงครามนี้เกิดขึ้น ฉันจะสนับสนุนประเทศไทย ความเห็นต่อมากล่าวว่าและฮุนเซนก็มาเวียดนามเพื่อขอความช่วยเหลือ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าประเทศไทยอยู่อย่างสงบมายาวนานโดยไม่มีสงคราม จนน่าสงสัยว่ากองทัพจะสู้ยังไง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าไทยทำได้เวียดนามสนับสนุนเต็มที่ ความเห็นต่อมากล่าวว่าทุกวันนี้มีแต่ขีปนาวุธและโดรนเท่านั้น รถถังและปืนใหญ่คงไม่ได้รับความนิยมมากนัก ความเห็นต่อมากล่าวว่าไทยทำได้เวียดนามสนับสนุนเต็มที่ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศไทยกลัวเพียงเวียดนามเท่านั้น ความเห็นต่อมากล่าวว่าไทยเวียดนามลาวทั้งสามควรจะแบ่งแยกดินแดนกัมพูชา ความเห็นต่อมากล่าวว่าเมื่อไม่นานมานี้กัมพูชาได้นำเข้าเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง ความเห็นต่อมากล่าวว่าฮุนเซนยังมีอำนาจกัมพูชายังคงทุกข์ทรมาน ความเห็นต่อมากล่าวว่าลบชื่อกัมพูชาออกจากแผนที่โลก ความเห็นต่อมากล่าวว่าหากไทยกล้าโจมตีกัมพูชา เวียดนามจะยืนดูอยู่เฉยๆ ความเห็นต่อมากล่าวว่าในยามสงบเราต้องเตรียมพร้อมสำหรับสงคราม และในยามสงครามเราต้องต่อสู้และเตรียมพร้อมสำหรับสันติภาพ ความเห็นต่อมากล่าวว่าฮุนเซนและลูกชายของเขาฉลาดมากที่ทำให้นายกหญิงของไทยต้องอับอาย ความเห็นต่อมากล่าวว่ากัมพูชาอ่อนแอทำไมต้องสู้รีบยอมแพ้ซะ ความเห็นต่อมาบอกว่าหากไทยสู้สุดกำลังสักหนึ่งสัปดาห์ก็คงไม่มีอะไรให้สู้แล้ว ความเห็นต่อมากล่าวว่ากัมพูชาพึ่งพาจีน ความเห็นต่อมากล่าวว่าถ้าไทยโจมตีท่าเรือกัมพูชาก็จะปิดกั้นเส้นทางออกทะเล ความเห็นต่อมากล่าวว่าฉันเดิมพันฝั่งประเทศไทย ความเห็นต่อมากล่าวว่านี่เป็นการต่อสู้ระหว่างลูกสาวทักษิณกับลูกชายฮุนเซน ความเห็นต่อมากล่าวว่าแม้ว่าไทยจะแข็งแกร่งกว่ากัมพูชา แต่ไทยไม่ใช่มหาอำนาจโลก ดังนั้นการก่อสงครามจะส่งผลร้ายแรงหากถูกกดดันจากภายนอก ความเห็นต่อมากล่าวว่าถ้าไทยบุกฮุนเซนกับลูกชายคงหนีไปจีนหรือเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าฮุนเซนบันทึกเสียงนายกรัฐมนตรีไทย นี่คือฟางเส้นสุดท้ายของเรื่องนี้ ความเห็นนี้ก็จะเป็นความเห็นสุดท้ายนะครับ โดยกล่าวว่าหากคุณต้องการสันติภาพจงเตรียมพร้อมสำหรับสงครามให้ดีครับ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนามต่อกรณีความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับ โดยส่วนตัวแอดเองแล้วก็อยากให้เราเนี่ยสั่งสอนสองพ่อลูกตระกูลฮุนนั้น แต่ในใจแอดก็ไม่อยากให้เกิดสงคราม เพราะยังไงมันก็ต้องมีความสูญเสียทั้งสองฝ่าย ทั้งกัมพูชาหรือฝ่ายเรา แอดก็ไม่อยากให้ฮุนเซนมันพูดหยามเกียรติประเทศเราแบบนี้ทุกวันนะครับ แอดว่าเราควรจะทำยังไงก็ได้ให้ตระกูลฮุนเนี่ยหมดอำนาจในกัมพูชา ซึ่งแอดมองว่าเราก็ไม่ได้มีปัญหากับคนกัมพูชาอะไรมากมายขนาดนั้น คนที่ปั่นจริงๆ เป็นตัวปั่น เป็นหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงๆเนี่ยมันคือฮุนเซน แอดก็ไม่ได้ชอบอะไรพรรคเพื่อไทยอะไรมากมาย แต่ในเมื่อคุณแพทองธารเนี่ยมาเป็นผู้นำของเรา แล้วก็ถูกกระทำต่างๆเนี่ยแอดว่าสิ่งที่ฮุนเซนทำเนี่ยมันไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษ ผู้นำของเราอย่างนี้เหมือนกับทำกับประเทศของเราเหมือนกัน บอกเลยว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นซ้ำๆอย่างนี้อีก ถ้าตระกูลฮุนยังควบคุมอำนาจกัมพูชา ประเทศไทยเราเปลี่ยนนายกไม่ยาก แต่อยากฝากไปถึงคนกัมพูชา ประเทศคุณเคยคิดที่จะลองเปลี่ยนผู้นำออกจากตระกูลฮุนบ้างไหม เกือบ สี่สิบ ปีที่ตระกูลฮุนมีอำนาจ ชาวกัมพูชาได้อะไรเพิ่มขึ้น ความเป็นอยู่ดีขึ้นจริงๆไหม คนกัมพูชาเท่านั้นที่จะบอกได้ เราทุกท่านมีความคิดเห็นเช่นไรลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง N Comment ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ